รูปแบบดิจิทัลและช่องทางพิเศษแบบเร่งด่วนหรือ Fast Track นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาการรับสินบนและยกระดับคะแนน CBI นะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 กระผมดร.วิชิต แย้มยิ้มขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินรายการครับการดำเนินโครงการ Fast Track ครั้งนี้นะครับเป็นการดำเนินงานในลักษณะของแผนงานวิจัยซึ่งทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะครับได้ให้ทุนสนับสนุนโรงเรียน ในการดำเนินโครงการซึ่งแผนงานวิจัยดังกล่าวนี้นะครับประกอบไปด้วยโครงการวิจัยย่อยภายใต้แผนงาน 3 โครงการด้วยกันซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นการนำเสนอผลสำเร็จของการดำเนินงานทั้งในด้านของการบริหารจัดการแผนงานและก็การดำเนินงานซึ่งได้ผลผลิตและนวัตกรรมของโครงการย่อยนะครับในช่วงนี้ก็ขออนุญาตนะครับกล่าวต้อนรับทุกท่านนะครับทั้งในระบบออนไลน์และก็ท่านที่อยู่ณห้องประชุมโรงแรม รามาการ์เด้นกรุงเทพมหานครแห่งนี้ด้วยนะครับ ท่านที่เข้าสู่ระบบแล้วนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ท่านที่อยู่ในระบบซูมนะครับท่านเข้ามาแล้วนะครับขอความกรุณาท่านเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์นะครับเป็นชื่อสกุลและหน่วยงานของท่านนะครับเพื่อการเอ่ยขานนามได้อย่างถูกต้องในช่วงของการนำเสนอหรือการถ่ายทอดโดยวิทยากรนะครับและก็ ตลอดระยะเวลาของการประชุมในวันนี้นะครับขออนุญาตให้ทุกท่านได้เปิดกล้องถ้าท่านสะดวกนะครับเพื่อมีส่วนร่วมในการดำเนินการโดยพร้อมเพรียงกันนะครับในโอกาสนี้นะครับทุกท่านได้พร้อมเพรียงกันแล้วนะครับณห้องประชุมแห่งนี้และก็ทางระบบออนไลน์นะครับในลำดับแรกนะครับคงต้องขออนุญาตกล่าวนำให้ทุกท่านได้ทราบว่า Fast Track นั้นคืออะไรแนวทางการดำเนินงานเป็นอย่างไรนะครับอย่างที่นำเรียนเบื้องต้นนะครับการดำเนินงานของแผนงานท่านอาจจะได้ยินคำว่า Fast Track บ่อยๆได้ยินคำว่า GFOS บ่อยๆนับตั้งแต่การดำเนินงานของโครงการซึ่งวันนี้ก็มีตัวแทนนะครับจากหน่วยงานราชการนะครับภาคเอกชนผู้รับบริการจากภาครัฐและก็พี่ๆสื่อมวลชนมาร่วมรับชมรับฟังการนำเสนอผลการดำเนินงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ ในการดำเนินงานโครงการครั้งนี้นะครับเป็นการดำเนินงานลักษณะของแผนงานซึ่งมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจเอกดร.ทิติมหาเจริญนะครับเป็นผู้บริหารจัดการแผนงานวิจัยโดยประกอบไปด้วยโครงการวิจัยย่อยทั้งสิ้น 3 โครงการอย่างที่ได้นำเรียนนะครับวันนี้มีคณะนักวิจัยมาพร้อมหน้าพร้อมเพรียงกันเลยนะครับทั้งจากในส่วนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับเป็นผู้ มอบทุนสนับสนุนนะครับในส่วนของโรงเรียนนายร้อยตำรวจและหน่วยงานต่างๆนะครับสำนักงานปปช.สำนักงานปปท.นะครับร่วมเป็นภาคีเครือข่ายในการร่วมดำเนินโครงการวิจัยร่วมกันด้วยนะครับเอาละครับในโอกาสนี้เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจและรับทราบถึงภาพรวมของการดำเนินการโครงการในเบื้องต้นขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้รับชมวิดีทัศน์แนะนำโครงการโดยพร้อมเพรียงกันครับเรียนเชิญครับ
แนวทางการยกระดับการให้บริการภาครัฐรูปแบบดิจิทัล และช่องทางพิเศษแบบเร่งด่วน Fast Track ปัจจุบันโลกได้เข้าสู่ยุคระบบเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล เทคโนโลยีดิจิทัลไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสนับสนุนการทำงาน แต่จะช่วยหลอมรวมเข้ากับวิถีชีวิตของคนอย่างแท้จริง และส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมทางเศรษฐกิจสังคม และการเมืองอิทธิพลของเทคโนโลยีดิจิทัลดังกล่าว จึงเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายของประเทศในการวางแนวทางการดำเนินการด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และการแก้ปัญหาคอร์รัปชัน การให้และรับสินบน รัฐบาลได้มีนโยบายขับเคลื่อนประเทศด้วยยุทธศาสตร์ประเทศไทย 4.0 เพื่อพัฒนาประเทศไทยไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่ง และยั่งยืน ที่มีการขับเคลื่อนโครงสร้างเศรษฐกิจ ด้วยนวัตกรรมโดยมีฐานความคิดหลักคือ เปลี่ยนจากการผลิตสินค้าโภคภัณฑ์ไปสู่สินค้าเชิงนวัตกรรม เปลี่ยนจากการขับเคลื่อนประเทศด้วยภาคอุตสาหกรรมไปสู่การขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ดังนั้นระบบราชการไทยจึงต้องมีการปฏิรูปเพื่อให้สอดรับกับบริบทที่กำลังจะเกิดขึ้นจากการเป็นประเทศไทย 4.0 โดยอาศัยปัจจัยหลักสำคัญคือการสร้างนวัตกรรม และการเข้าสู่การเป็นดิจิทัล ทั้งนี้ต้องทำงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นหลัก การพัฒนาการให้บริการในรูปแบบดิจิทัล และช่องทางพิเศษแบบเร่งด่วน Fast Track เริ่มต้นจากการเสริมสร้างความเข้าใจและการรับรู้ถึงประโยชน์ของเทคโนโลยีในการทำงาน บุคลากรต้องเชื่อมั่นว่าการนำเทคโนโลยีมาใช้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานลดความยุ่งยากในการดำเนินงานและทำให้กระบวนการต่างๆเป็นไปอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้บุคลากรยังต้องมีความพร้อมในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่กลัวการทดลอง หรือการทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อให้การพัฒนานี้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพหน่วยงานภาครัฐควรส่งเสริมการฝึกอบรมให้บุคลากรมีทักษะและความรู้ที่ทันสมัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัล การใช้ช่องทางพิเศษแบบเร่งด่วน Fast Track ที่จะทำให้ประชาชนสามารถรับบริการได้ทันทีโดยไม่ต้องรอ แม้ว่าการพัฒนาเหล่านี้จะต้องใช้การปรับเปลี่ยนภายในองค์กร แต่ต้องมีการรักษาความถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบที่กำหนด เพื่อให้การให้บริการยังคงมีความยุติธรรม โดยไม่ลดประสิทธิภาพการทำงานของหน่วยงานภาครัฐ และตอบสนองความต้องการของประชาชน โดยมีองค์ประกอบหลัก 5 กระบวนการดังนี้ 1. Self Assessment 2. Set Priority for Improvement 3. Service Innovation by Technology 4. Staff Enhancement 5. Self Transformation End to End Process Self Assessment การเปลี่ยนแปลงวิธีการดำเนินงานโดยการวิเคราะห์ และประเมินตนเองว่ามีภาระงานใดที่ต้องปรับปรุง และนำมาพัฒนาออกแบบเป็นระบบใหม่ Set Priority for Improvement การวิเคราะห์ความต้องการของผู้รับบริการ โดยต้องกำหนดประเด็นที่สำคัญควรมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุง เรื่องที่มีผู้ใช้บริการจำนวนมาก หรือที่มีผลกระทบสูงต่อความพึงพอใจของประชาชน เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มีประสิทธิภาพ และสามารถตอบสนองความต้องการได้ดีที่สุด Service Innovation by Technology การนำเทคโนโลยีมาช่วยในการดำเนินงานภาครัฐ ต้องทำการวิเคราะห์องค์ประกอบและปัจจัยที่สำคัญ เพื่อยกระดับ และปรับปรุงประสิทธิภาพการให้บริการโดยการเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม และครอบคลุมกระบวนการทั้งหมด เช่น การใช้ระบบจองคิวออนไลน์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน การติดตามสถานะงานแบบเรียลไทม์ และการใช้ระบบการชำระค่าธรรมเนียมอิเล็กทรอนิกส์ e-payment ซึ่งจะทำให้กระบวนการต่างๆ เป็นไปอย่างรวดเร็ว และลดความยุ่งยากให้แก่ผู้รับบริการ Staff Enhancement การให้ความสำคัญกับบุคลากรภาครัฐ ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความร่วมมือและผนึกกำลังในการทำงาน บุคลากรควรได้รับการพัฒนาทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีเบื้องต้น เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง Self Transformation End to End Process Self Transformation End to End Process การปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรของภาครัฐ ให้เป็นแบบดิจิทัล ครบวงจร เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนผ่านช่องทางดิจิทัลในทุกรูปแบบ ตั้งแต่การปรับกระบวนการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการเสริมสร้างการให้บริการโดยเป็นการนำกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาอนุมัติอนุญาตเข้าสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-service อย่างสมบูรณ์แบบทุกขั้นตอนแบบ end-to-end เพื่อลดการเผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับภาคเอกชน ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในเรื่องการใช้ดุลพินิจ ตลอดจนการปรับปรุงวัฒนธรรมการทำงานภายในองค์กรให้ทันสมัย และตอบสนองความต้องการของประชาชนและธุรกิจในยุคดิจิทัลอย่างเต็มที่ รวมถึงการพัฒนาแนวคิดใหม่ๆ ในการทำงานเช่นการยอมรับและปรับตัวให้ทันต่อเทคโนโลยีใหม่ๆ และการฝึกอบรมบุคลากรในภาครัฐ ให้มีความรู้และความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพ
และนั่นก็เป็นภาพรวมของแผนงานวิจัยผลการดำเนินงานตลอดจนนวัตกรรมที่ได้รับจากการดำเนินโครงการนะครับเรียกได้ว่าเป็น teaser เป็น title ให้รับชมเป็นเบื้องต้นก่อนและหลังจากนี้จะเป็นการนำเสนอลงรายละเอียดถึงผลผลิตที่เกิดจากการดำเนินการโครงการวิจัยนะครับในลำดับนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ลำดับพิธีการของการประชุมนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจเอกดร.ทิติมหาเจริญรองคณบดีคณะนิติวิทยาศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจในฐานะผู้บริหารแผนงานวิจัยนะครับได้กรุณาต่อ ได้กรุณากล่าวรายงานต่อท่านประธานนะครับ และขออนุญาตกราบเรียนเชิญศาสตราจารย์พลตำรวจตรีดร.ชัชนันท์ลีระเติมพงศ์ท่านรองผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจเป็นประธานในพิธีและกล่าวเปิดงานเป็นลำดับถัดไปกราบเรียนเชิญครับ
เรียนศาสตราจารย์พลตำรวจตรีดร.ชัชนันท์ ลีระเติมพงศ์รองผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจ และประธานการประชุมครั้งนี้ กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พลตำรวจเอกดร.ทิติมหาเจริญ รองคณบดีคณะนิติวิทยาศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจ ในฐานะผู้บริหารแผนงานวิจัย การพัฒนาระบบบริการภาครัฐรูปแบบดิจิทัล และช่องทางพิเศษแบบเร่งด่วน เพื่อแก้ไขปัญหาการรับสินบนและยกระดับคะแนนค่า CPI ซึ่งประกอบด้วยโครงการย่อย 3 โครงการได้แก่ 1. โครงการนโยบายสาธารณะของการบริการภาครัฐ รูปแบบดิจิทัลและช่องทางพิเศษแบบเร่งด่วน เพื่อแก้ไขปัญหาการรับสินบน และยกระดับค่าคะแนน CPI 2. โครงการวิจัยการพัฒนาแนวทางการให้บริการภาครัฐรูปแบบดิจิทัล และช่องทางพิเศษแบบเร่งด่วน และ 3. โครงการวิจัยการพัฒนาองค์กรต้นแบบด้านการบริการภาครัฐ ด้วยรูปแบบดิจิทัลและช่องทางพิเศษแบบเร่งด่วน ทั้งนี้เป้าหมายสำคัญของแผนงานวิจัยคือ การกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ เครื่องมือ และกลไกในการยกระดับค่าคะแนน ดัชนีการรับรู้การทุจริตของประเทศไทย ตลอดจนการพัฒนาแพลตฟอร์ม การให้บริการแก่ประชาชนผู้ประกอบการ ในรูปแบบ Web-based Application โดยนำกระบวนการดำเนินงานต่างๆ เข้าสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-service อย่างสมบูรณ์ทุกขั้นตอน แบบ end to end เพื่อลดการเผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับผู้รับบริการครับ ผลสำเร็จของการบริหารจัดการแผนงานวิจัยและการดำเนินการโครงการวิจัยย่อย มีผลผลิตจากการดำเนินงานที่สำคัญได้แก่ 1. นโยบายสาธารณะ เพื่อลดปัญหา Red Tape ของการบริการภาครัฐ 2. คู่มือแนวทางการพัฒนาการให้บริการภาครัฐรูปแบบดิจิทัลและช่องทางพิเศษที่เป็นมาตรฐาน และ 3. นวัตกรรมต้นแบบด้านการบริการภาครัฐ หรือตัว Government Fast Track Operating System หรือตัว GFOS การประชุมเผยแพร่ผลการดำเนินงานครั้งนี้ จัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ โดยมีผู้เข้าร่วมการประชุมทั้งสิ้น 142 ท่าน ซึ่งเป็นผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ประกอบด้วย สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการ พัฒนาระบบข้าราชการ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนระดับกรม และหน่วยงานภาครัฐ ตลอดจนหน่วยงานต้นแบบได้แก่ 1. องค์การบริหารส่วนตำบลบางภาษี 2. เทศบาลเมืองสามพราน และ 3. เทศบาลตำบลบางหญ้าแพรก คณะผู้วิจัยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการประชุมเผยแพร่ผลการดำเนินงานในครั้งนี้ จะก่อให้เกิดการขยายผลงานวิจัย เพื่อผลักดันมาตรการขับเคลื่อน และขยายผลระบบบริการภาครัฐดิจิทัลและช่องทางพิเศษแบบเร่งด่วน ให้เป็นที่ยอมรับในวงกว้าง เกิดการเสริมสร้างธรรมาภิบาลและแก้ไขปัญหาการรับสินบนอย่างมีระบบ และเกิดการบูรณาการความร่วมมือเพื่อยกระดับการบริการภาครัฐ ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการและนโยบายของรัฐ พร้อมเกิดเป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมธรรมาภิบาล การป้องกันการให้และรับสินบน รวมถึงการยกระดับค่า CPI ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านรองผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจ กล่าวเปิดประชุมเผยแพร่ผลงานวิจัย แผนงานการพัฒนาระบบบริการภาครัฐรูปแบบดิจิทัล และช่องทางพิเศษแบบเร่งด่วนหรือ Fast Track เพื่อแก้ไขปัญหาการรับสินบน และยกระดับค่าคะแนน CPI เป็นลำดับต่อไป กราบเรียนเชิญครับ
เรียนผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ท่านคณะกรรมการตรวจสอบผลงานทางวิชาการ ท่านผู้บริหารและผู้แทนจากหน่วยงาน ภาครัฐต่างๆ คณะผู้วิจัยและ ผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านครับ ผมศาสตราจารย์พลตำรวจตรีชัชนันท์ ลีลาเติมพงศ์ รองผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ ทุกท่านได้ให้ความสำคัญ กับการพัฒนา ระบบบริหาร ภาครัฐแบบดิจิทัลและช่องทางพิเศษ แบบเร่งด่วนหรือ Fast Track เพื่อแก้ปัญหาการรับสินบน และยกระดับค่าคะแนน CPI และท่านได้เข้าร่วมประชุม ในครั้งนี้ ตามที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้อนุมัติทุนอุดหนุนการวิจัยและนวัตกรรมประจำปีงบประมาณ 2567 ให้โรงเรียนนายร้อยตำรวจ ดำเนินการแผนงานการวิจัย การพัฒนาระบบบริการภาครัฐแบบดิจิทัล และช่องทางพิเศษแบบเร่งด่วนหรือ Fast Track เพื่อแก้ไขปัญหาการรับสินบน และการยกระดับค่าคะแนน CPI โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาระบบการอนุมัติ อนุญาต และปัญหาช่องว่าง การบริการของหน่วยงานภาครัฐ รวมถึงการพัฒนาแนวทางในการบริการ ภาครัฐแบบช่องทางพิเศษ ตลอดระยะเวลาการดำเนินงานที่ผ่านมา คณะผู้วิจัยได้ดำเนินการวิจัยและเก็บข้อมูลต่างๆ จนพบข้อค้นพบมากมาย ซึ่งท่านจะได้รับฟังในวันนี้ ท้ายสุดนี้ ผมหวังว่าการประชุมครั้งนี้จะเกิดประโยชน์แก่ท่านผู้ร่วม การวิจัยทุกท่านนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการประชุมเผยแพร่ผลงานการวิจัย แผนงานการพัฒนาระบบบริการภาครัฐแบบดิจิทัล และช่องทางพิเศษแบบเร่งด่วน เพื่อแก้ไขปัญหาการรับสินบน และยกระดับค่าคะแนน CPI และขออวยพรให้การดำเนินงานในครั้งนี้ บรรลุวัตถุประสงค์ ทุกประการ ขอบคุณครับ
ครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านรองผู้การโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานบนเวทีก่อนนะครับและก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ